กลับมาในชั่วโมงที่ 2 นะครับ กับแบงค์ธนบันที่ Sunshine Radio พัทยานะครับ Good Life Good Music กันต่อดีกว่าครับผม
ให้ฉันเป็นอากาศไป
กลับมาในชั่วโมงนี้นะฮะมาพร้อมกับผู้ชาย 2 คนนี้ด้วยนะฮะนั่นก็คือถังเบียร์แล้วก็เทมนั่นเอง สวัสดีครับสองหนุ่มเลยครับ
ครับ
ครับผมอ่ะมีใครอยู่ในสายบ้างแนะนำตัวหน่อยเสียงใครเป็นใครบ้างครับผม
ครับสวัสดีครับถังเบียร์ครับผม
อืม ครับ
ครับผมเทมนะครับ
นี่เทมนะฮะ เทมจะเสียงออกแบบว่าเข้มๆหน่อยเนอะ
ขอบคุณครับ
แล้วว่าถังเบียร์ก็จะเป็นเสียงแบบหวานๆนิดนึงอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวคุยกันทีละคนแล้วกันเนาะเอาคนที่ปล่อย Single มาก่อนดีกว่านะครับ อย่างถังเบียร์นั่นเองนะฮะถังเบียร์ครับผม หลังจากเป็นแชมป์แล้วแบบชีวิตมันยากขึ้นไหมอ่ะ
จริงชีวิตไม่ได้ยากขึ้นครับ
อ่าฮะ เป็นไงบ้างฮะแบบว่าคนรู้จักเยอะขึ้น เดินไปไหนมาไหนแบบมันลำบากมากขึ้นไหมคนแบบทักทายคนแบบลุมล้อมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงกับขนาดว่าเดินไปไหนแล้วก็ลำบาก
อืม อ๋อแบบว่าก็คือแค่แบบทักทายกันให้พอรู้จักกันยิ้มให้กันได้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นะครับอย่างเพลงนี้เป็น Single ที่ต้องบอกว่าเป็นของตัวเองครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะครับกับเพลงของถังเบียร์เลยเนาะโลกมันกลมความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงนี้แบบเต็มๆเพลงเป็นของตัวเองแบบเต็มๆอย่างนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างฮะตื่นเต้นปะ
เป็นมากๆครับผมเพราะเป็น
อืม
แรกของถังเบียร์ด้วยครับ
อ่าฮะครับผมซึ่งหลังจากออกจากบ้านมาแล้วค่อยรู้หรือว่ารู้ตอนที่อยู่ในบ้านแล้วครับว่าจะร้องเพลงโลกมันกลมอะครับ
ออกมาจากบ้านครับผม
อ๋อพอแบบเป็นแชมป์ปุ๊บก็ได้เพลงนี้มาเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งโจทย์ตอนนั้นเนี่ยมีการคุยอะไรกับโปรดิวเซอร์ไหมครับว่าจะให้เพลงมันเป็นประมาณไหนยังไงอะครับ
จริงอัลบั้มนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง True Fantasia และสหภาพดนตรีครับผม
อ่าครับผม อืมแล้วมันยังไงอะฮะแบบว่าเขาให้อะไรมาก่อนไหมบอกอะไรก่อนไหมหรือว่ามีอะไรให้เลือกมากกว่าเพลงโลกมันกลมไหมครับ
ก็เป็นเพลงนี้เลยครับเพราะว่า
อืม
ตาม character ตอนที่อยู่ในบ้านครับซึ่งเหมือน
อ๋อ ครับ
คนที่ร้องเพลงและเต้นตลอดเวลาหมายถึงแบบทั้งเพลงเร็วครับ
อ่า
ไม่ค่อยได้ฟังเพลงช้าจากถังเบียร์เท่าไหร่
เออเออใช่ใช่ไงเลยแบบว่าเอ๊ะทำไมมาถึงแบบว่าปล่อยแบบเพลงช้าๆมาต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการไปบอกโปรดิวเซอร์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหมนะครับซึ่งเพลงนี้ตอนที่เอามาได้ร้องมาเป็นแบบตัวตนเป็นเพลงของตัวเองอย่างเงี้ยรู้สึกแบบว่าต้องใส่ feel อะไรไปในการร้องเยอะขึ้นไหมอะครับ
ใช่ครับผมก็เราได้เรียน
อืม
acting จาก
อืมครับผม
เอามาใช้ได้เยอะเหมือนกันครับ
อ่าฮะซึ่งเขามีการแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในช่วงระหว่างที่แบบว่าอัดเสียงครั้งแรกในชีวิตนะครับ
มีเทคนิคการใช้ห้องอัดครับผมแล้วก็เทคนิคใหม่ๆครับ
ซึ่งมันยากยากกว่าที่คิดไว้ไหม
ถามว่ายากไหมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าท้าทายมากกว่าครับเพราะว่า
อ่าฮะ
เราเข้ามาตรงนี้เราต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับ
อ๋อ นะครับ ก็เลยได้มาเป็น Single แรกในชีวิตแบบสมบูรณ์แบบเนาะโลกมันกลม ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับถังเบียร์ขอมาเยอะมากเลยรู้เปล่าต่อวันเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดคืออันดับที่ 6 แล้วนะถังเบียร์นะ เออนะครับใน Sunshine Good Music Top 20 นะครับถังเบียร์เสียงถังเบียร์หายไปเป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวรบกวนแบบว่าพูดใกล้หน่อยนะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องแบบว่าเป็นการบ่งบอกตัวตนของถังเบียร์ไหมฮะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยถังเบียร์จะแบบมีแต่เพลงช้ามาต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ปล่อยแบบเพลงช้ามาชิมลางไปแล้วอย่างเงี้ยฮะหรือว่าจะมีแบบเพลงเต้นๆให้ได้ฟังกันอะไรยังไงครับ
จริงๆ เอาจริงๆถังเบียร์อยากได้เป็นเพลงเร็วครับ
อ่าฮะ
มีโอกาสได้มี Single ต่อไปครับถังเบียร์ก็อยากได้เป็นเพลงเร็วเป็นเพลงเต้นไปเลยครับเพราะว่าถังเบียร์ชอบ
อ๋อ อ๋อชอบเต้นมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วตอนที่โปรดิวเซอร์ให้เพลงนี้มาครับเราแบบกดดันไหมรู้สึกแบบว่าเอ๊ะฉันอยากเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้เพลงช้ามาอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่รู้สึกกดดันเพราะว่าถังเบียร์คิดว่าเป็นเรื่องที่
อืม
น่าลองครับมันท้าทายครับ
ท้าทายอีกแบบหนึ่งอะเนาะหลังจากที่เต้นมาเยอะอะไรอย่างงี้ลองแบบร้องเพลงเศร้าๆบ้างใช่ไหม
ครับผม
เออนะครับตอนนี้มี MV หรือยังครับเพลงนี้โลกมันกลมอะครับ
ปล่อย MV ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับผม
เออ MV เป็นประมาณไหนอะครับเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เป็นเกี่ยวกับ wedding ครับผมก็เป็น wedding หนึ่งซึ่งเรา เป็น ช่างภาพครับผมส่วนตัวน้องชิปปี้ที่แสดงเป็นนางเอกครับก็แสดงเป็น
อืม อ๋อครับผม
นางเอกคือแสดงเป็นคนจัดดอกไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยตาม wedding นะครับ
อืมครับผมก็ไปเจอกันด้วยความแบบโลกมันกลมใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออก็เล่าเรื่องราวตามเพลงเลยอะเนาะนะครับซึ่งเพลงนี้ล่าสุดคือต้องบอกว่าแฟนคลับแบบอยากจะได้รหัสในการดาวน์โหลดไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วล่ะมีรหัสในการดาวน์โหลดไหมครับ
มีครับผมรหัสในการดาวน์โหลดครับก็จะเป็นสำหรับTrue
อืม
Move ครับระบบ
อ่า
ก็เป็นดอกจัน2222ดอกจัน2 4ตัวครับผมแล้วก็
ครับผม
iStudio นะเอ้ย
ไอจูน
ครับผม iTunes ครับผม
ในไอจูนครับผม
ก็สามารถโหลดได้ทั้งลิงโทนแล้วก็ full song ครับสำหรับทั้ง12เพลงทั้ง13เพลงเลยในอัลบั้ม AF10 รักและขอบคุณครับ
โอเคอ่ะตอนนี้ถังเบียร์มีช่องทางการติดตามที่ไหนบ้างครับติดตามคิวว่าไปเล่นที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้
สำหรับ
ฝากเลยฮะ
สามารถ follow พวกเราได้นะฮะ
ครับ
ได้ที่ www.truemusic.com ครับผมและ Facebook Fanpage AF10 รักและขอบคุณ Official ครับผมส่วน IG และ Twitter ครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ ID
อืม
TUNGBEERAF10 ครับผมส่วนของพี่เทมครับ
โอเค
TAYME_AF10 ครับผม
ฝากให้เทมเลยเหรอเดี๋ยวคุยกับเทมต่อกันสิ
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ถังเบียร์พักผ่อนก่อนเนาะอ่ะคุยกับเทมบ้างนะฮะ
ผมสวัสดีครับ
โอเคอ่ะเทมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ตอนนี้มี Single ปล่อยมาแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้แล้วดีใจไหม
โอ้โห ดีใจมากครับ
เออฮะซึ่งขั้นตอนการทำงานของเทมต้องบอกว่าเพลงนี้มันใช้เวลาอยู่นานไหมฮะกับ You Never Be Alone นะครับผม
ก็ตอนอัดนะฮะ ก็ใช้เวลานานกว่าที่ควรนิดนึงครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมเข้าไปอัดนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ก็เป็นหวัดหนักไงครับ ก็เลยเสียงแบบโอ้โห
อ๋อ
ขึ้นจมูกตันมากครับ
เอาแล้วเขาต้องรอหายไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้เวลานั้นให้เสร็จเลยอะครับ
ก็คือ โปรดิวเซอร์ก็ให้กลับมาอาทิตย์ต่อมาครับ ซึ่งก็เสียงก็ดีขึ้น
อืม
แต่ว่าก็ยังจมูกตันนิดนึงครับ
ครับ อ๋อนะฮะ
ก็เลยแบบว่าเสียงอาจจะแบบ มันดันเหมือนกับคนร้องแล้วแบบปิดจมูกอะครับนิดนึง
แบบว่าขึ้นนาสิกแบบเยอะไปพิเศษเงี้ย
<laughs> ใช่ครับใช่มันจะขึ้นเยอะกว่าธรรมดาครับใช่แต่ว่า
นะครับ นะฮะ
ก็
แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
ยังหายไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
นะครับ
ไงเพลง เนื้อเพลงทำนองเพลงมันสนุกสนุกแบบ happy อยู่แล้วครับ
เอาแบบว่าให้เน้นแบบว่าเต้นมีความสุขกับเพลงเพราะแบบนี้กันไปดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเพลงนี้เรามีส่วนร่วมอะไรบ้างครับนอกจากการร้องแล้วมีการไปพูดอะไรคุยอะไรเกี่ยวกับการที่จะได้เพลงนี้มาไหมฮะกับ You Never Be Alone นะครับ
ก็เพลงนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าคือ ความหมายเพลงนี้ก็จะแบบ happy เหมือนกับเราร้องเพลงนี้ให้ผู้หญิงพิเศษของเราฟังว่าแบบ บอกเขาว่าเราจะอยู่กับเขาไปตลอดเขามีวันอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ครับ
ครับ อ๋อนะฮะซึ่งแบบว่าชีวิตจริงมีแบบนี้ไหมเทม
ไม่จริงนะฮะครับก็
เออ
แบบนี้ครับ
เออนะฮะดีนะดีนะดีนะ
<laughs> ผม
นะฮะตอนนี้เทมเป็นแบบว่าศิลปินใน AF ซึ่งต้องบอกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหมอะเทม
สำหรับเทมอะครับคือเทมเองอะไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากเนี่ยแต่ทุกอย่างรอบๆเทมตอนนี้เปลี่ยนหมดเลยครับ
เปลี่ยนใช่ไหมโลกมันดูแบบว่าสดใสมากขึ้นกว่าเดิมไหม
โอ้สดใสมากครับ
เออ
เนี่ยไม่รู้ครับ
เดินไปไหนก็มีแต่คนยิ้มให้อะเนาะอย่างเงี้ย
ครับใช่จากชีวิตที่แบบว่าก็อยู่กับ
นะครับ
แบบว่าอะไรที่แบบ เจ็บอาจจะเจ็บตัวอะไรนิดหน่อยเพราะผมฝึกทหารมาแล้วก็
อ๋อจริงเหรอ
ไปทางด้านนั้นไงครับก็เลยมันก็ทำให้โลกสดใสขึ้นมาอยู่ในวงการนี้มันก็แบบว่า
อ๋อ
แทนแบบว่าแทนที่จะแบบมีคนหน้าบึ้งๆอยู่รอบๆเราแบบว่า
เออ
เรานู่นนี่ก็แบบว่า
เอาซะเห็นภาพเลย เออนะฮะ
<laughs> ก็จะแบบเป็นคนยิ้มให้เราคนถ่ายรูปนู่นนี่อะไรแบบนี้ครับมัน
ครับ เออนะฮะ
สดใสขึ้นเยอะครับ
ครับผมเพลงนี้ You Never Be Alone เป็นแนวเพลงที่แบบว่าเทมชอบเลยไหมแนวประมาณเนี้ย
คือจริงๆแล้วเทมเป็นคนที่ชอบ เพลง R&B
อืม
ช้าแบบเซ็กซี่หน่อยครับ
ครับผม
แบบมีอารมณ์หน่อยอะไรแบบนี้แต่ว่า
อ๋อ
คือ อย่างนึงที่ชอบก็คือลูกทุ่งนะฮะ
เอาจริงเหรอ
ผมชอบลูกทุ่ง
อ๋อเหรอมีการเอามา adapt ใส่ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
มีการเอามาแบบ adapt ใส่ให้มัน mix and match ในเพลงนี้ไหม
โอ้แบบถ้าทำได้นี่ก็เจ๋งมากครับ
อยากทำเลยใช่ไหมเออนะฮะเอาเป็นว่า Single หน้าไงลองเอาไปแบบดีไซน์การร้องใส่ดูอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับใช่
นะครับ อย่างเพลงนี้เองเนี่ยนะครับใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลแล้วในการทำ MV ตอนนี้เป็นไงบ้างอะฮะ
ก็ถ่าย MV เสร็จแล้วครับแล้วก็เดือนน่าจะออก
ครับผม
ในเดือนนี้ครับผม
จะได้ดูกันเดือนนี้เนาะซึ่งแบบเรื่องราวเป็นการเล่าอะไรยังไงบ้างครับหรือว่าเต้นกันทั้งเพลงเลยอ่ะ
ที่เพลงนี้จะมีเต้นน้อยครับ
อ่าฮะ
เต้นนิดเดียวแบบว่าตรงฮุกนะครับตรงคอรัสนิดนึง
ครับ อืม
แต่ว่า นอกจากนั้นก็จะเป็นเหมือนกับการแบบ เรื่องแบบว่า คล้ายๆแบบ จะมีฉากแบบอยู่ตรงสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ครับเหมือนกับมี
อืม
pool party อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อนะฮะเออน่าดูนะน่าดูนะจะแบบดูไปแล้วก็มี feel ตามเพลงไปเนาะ
ใช่ครับแบบว่า
นะครับ
ใช่เป็น
อืม
ไม่ได้เป็น fix ท่าเต้น
โอเคทีนี้ตอนนี้มีการคุยเรื่องของเพลงต่อไปกับโปรดิวเซอร์ยังครับว่าแบบว่าเพลงต่อไปเราจะทำเพลงประมาณไหนยังไงกันต่อไปดีอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่ได้คุยเลยครับผม
ยังใช่ไหมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีปล่อย Single หน้าก็แวะมาฝากอีกเนาะนะครับเดี๋ยวให้เทมได้ฝากช่องทางในการดาวน์โหลดเพลง You Never Be Alone หน่อยครับผม
ครับผมก็ดาวน์โหลดเพลง You'll Never Be Alone ได้ที่ iTunes Store นะครับผม
ครับ
แล้วก็ ที่ www.music.com ครับผม
อืมครับผม truemusic.com
ครับแล้วก็จริงๆแล้วติดตาม งานของพวกน้องๆ AF ทุกคนได้เลยนะฮะที่ Facebook Fanpage ชื่อว่า
ว่า
AF10 รักและขอบคุณ Official นะครับ
อ๋อนะฮะต้องบอกว่าอันนี้ก็ทำเป็นพิเศษขึ้นมาเนาะเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนคลับของพวกเราเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับถังเบียร์แล้วก็เทมมากๆเลยนะ
ผม
เดี๋ยวปล่อยเพลงใหม่มาคุยอีกเนาะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ